ชุมชนแข็งแรงด้วยศาสตร์พระราชา คำนี้ไม่เกินจริงสำหรับชุมชนฮูแตทูวอ ตำบลโคกเคียน อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส หนึ่งชุมชนที่ประสบปัญหาในทุกๆด้านของการประกอบอาชีพ ทั้งด้านกายภาพ วัตถุดิบ อุปกรณ์ ส่งผลให้คนในพื้นที่ออกไปประกอบอาชีพนอกชุมชนหมู่บ้าน ห่างไกลครอบครัวเป็นปัญหาส่งถึงครัวเรือนอีกด้วย สมานผ่านพรหมปราชญ์ชาวบ้านเล่าว่า เมื่อก่อนที่นี่ปลูกปาล์มน้ำมันและมะพร้าวเป็นหลัก เพื่อให้มีรายได้ สืบเนื่องด้วยพื้นที่ตรงนี้ไม่สามารถปลูกพืชชนิดอื่นได้ ส่วนหนึ่งเป็นพื้นดินทราย และมีปัญหาดินเปรี้ยว ทำเกษตรไม่ได้ ต่อมาได้มีหน่วยงานเข้ามาให้ความรู้เรื่องการแก้ปัญหา พร้อมนำแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ ในการแก้ปัญหาสภาพดิน สู่การต่อยอดปลูกพืชผักแบบผสมผสาน ปัจจุบันสามารถสร้างรายได้อย่างดีให้กับคนในชุมชน
กระทรวงเกษตรคิดหาวิธีการและดำเนินการตามขั้นตอนว่าจะทำอย่างไรถึงจะได้ใช้พื้นที่ตรงนี้ให้กับคนในชุมชนหรือท้องถิ่นที่เขาไม่มีที่ดินทำกินจะได้มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง จะได้พึ่งพามีรายได้เลี้ยงครอบครัวจากนั้นกระทรวงเกษตรก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอนมอบหมายให้สหกรณ์ดำเนินการตามขั้นตอนเปิดรับสมาชิกจัดสรรที่ดิน คนละ 20 ไร่ผมเองคนหนึ่งก็ได้จำนวน 20 ไร่พร้อมกับที่อยู่อาศัยจำนวน 3 งานปรากฏว่าจากปี 2544 เราจะต้องคิดให้หนักว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นดินทรายไม่สามารถปลูกพืชโดยทันทีทันใดจะต้องใช้ศาสตร์ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าศาสตร์พระราชาตามขั้นตอนของการปรับปรุงดินอย่างถูกต้องและเหมาะสม ก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องการปลูกพืชในภาชนะ เพราะว่าในสภาพดินทรายไม่มีทางที่ถ้าเราไม่ได้ปรับปรุงที่ถูกต้องไม่สามารถปลูกพืชที่สร้างรายได้อย่างแน่นอนจากวันนั้นถึงวันนี้ ก็ได้เกิดความรู้ใหม่เกิดขึ้นเช่น ได้พยายามทำบ้านตัวเองให้เป็นแหล่งเรียนรู้แก่ชุมชน จากชุมชนอื่นๆจะได้เรียนรู้และชุมชนรอบข้างจะได้นำ สิ่งต่างๆที่สร้างไว้ตรงนี้ให้ได้ประโยชน์มากที่สุดจากการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ดินทรายแห่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากคำว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทำในสิ่งที่เองชอบทำในสิ่งที่เองรักปลูกในสิ่งที่เอง กิน เหลือกินก็แบ่งปันจากแบ่งปันเสร็จแล้วก็ขายได้ถึงแม้มันจะไม่แน่นอนแต่มันก็ยังดีกว่าเราเป็นผู้ซื้อเพราะว่าการดำรงชีวิตทุกวันนี้จะต้องรู้จักการประหยัดอดออมอดทนอดกลั้นเพื่อให้ไม่เดือดร้อนในครอบครัวและสังคมประเทศชาติก็จะเกิดการ เจริญรุ่งเรืองและก็คนในชุมชนก็จะได้มีการสามัคคีและปองดองกันมากกว่าการทำต่างคนต่างทำครับ
การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาดำเนินการในชุมชนฮูแตทูวอทำให้ปัจจุบันที่แห่งนี้สามารถมีรายได้อย่างยั่งยืน มีอาหารในครัวเรือน มีเหลือก็นำไปขายเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัว
การดำรงชีวิตด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงใช้ภูมิคุ้มกันใช้ความอดทนอดกลั้น อย่างไรก็3จังหวัดเราก็ไปได้ไปรอดอย่างแน่นอนเพราะว่าภูมิคุ้มกันของพระองค์ท่านอยู่กับตัวเราสม่ำเสมอครับขอบคุณครับ
ความเข้มแข็งของคนในชุมชนเกิดจากความเข้าใจพูดคุยและร่วมกันแก้ปัญหา ปัจจุบันจากสภาพปัญหาของดิน หรือการขาดแคลนวัตถุดิบในการประกอบอาชีพ เมื่อชุมชนร่วมแก้ไขนำมาซึ่งความสำเร็จ จากการแก้ปัญหาสภาพดินที่ไม่สามารถเพาะปลูกใดๆได้ สู่การต่อยอดสวนผสมผสานตามหลักศาสตร์พระราชา และยังเป็นชุมชนที่เป็นต้นแบบให้กับพื้นที่อื่นๆ ได้นำไปพัฒนาและต่อยอดในชุมชนของตนเอง วันนี้ชาวชุมชนฮูแตทูวอสามารถทำมาหากินในพื้นที่ของตนเอง ได้กลับมาใช้ชีวิตกับครอบครัวคนที่รัก มีงานมีรายได้ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน เศรษฐกิจพอเพียง รากฐานสู่ความสุข
ชุมชนตรงนี้มีแหล่ง ที่จำหน่ายใกล้เมืองเช่นสนามบิน 2 ตลาดเมืองนราธิวาสก็ระยะทางก็ไม่กี่กิโลปรากฏว่าชุมชนเริ่มเข้ามาทำการเกษตรร่วมกันแล้วจัดสรรพื้นที่ให้ จะเห็นได้ว่าจากวันนั้นถึงวันนี้ ชุมชนทุกพื้นที่ในที่เข้ามาเรียนรู้แห่งนี้จะได้ไปต่อยอดและไปสร้างรายได้ไปสร้างความ มั่นคงทางอาหาร